บัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นการพัฒนาจิตใจ เป็นการพัฒนาสติและปัญญา เป็นเรื่องของการบำเพ็ญเพียร เพื่อจะให้เข้าถึงธรรมอันสูงสุด ปลดเปลื้องเวรกรรมหนี้สินทั้งหลายทั้งปวง ให้หมดสิ้นไป เป็นผู้สร้างกุศลทั้งในปัจจุบันและเพื่อจะได้รับผลในอนาคต แต่ที่จริงแล้ว ก็คือการบำเพ็ญการพัฒนาการที่จะเพิ่มพูนให้เกิดความสำเร็จให้เกิดความผาสุก ด้วยจิตใจของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นจิตใจที่ขุ่นมัวเศร้าหมองเป็นจิตใจที่มีความแต่มีแต่ความ เสื่อมเสียเป็นผู้ที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจแห่งกิเลสความโกรธความแค้นที่พามาซึ่งปัญหามากมายรวมทั้งถึงความ อิจฉาริษยาความไม่ยินดีในความเจริญรุ่งเรืองของคนอื่นซึ่งเราทั้งหลายก็ได้พัฒนาจากคนดี คนประเสริฐเพื่อจะให้เกิดการพ้นจากอำนาจแห่งกิเลสแต่ด้วยบรรยากาศด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยสิ่งที่ปลูกฝังกันมาจึงเป็นบุคคลที่มีแต่การแข่งขันบุคคลที่มีแต่การแข่งแย่งชิงดีบุคคลที่มีแต่ความอิจฉาริษยาถึงจะไม่เกิดทางตรงก็เกิดทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นสังคมที่เราอยู่กันเป็นหมู่คณะตั้งแต่เรียนหนังสือก็จะกลายเป็นผู้ที่อยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะได้เป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับได้เป็นที่หนึ่งที่สองเป็นผู้ที่พยายามที่จะยกตัวให้สูงส่งมากกว่าคนอื่นแม้ในการทำมาหากินก็แข่งขันกันรวมกระทั่งถึงการมีครอบครัวอยู่ในสังคมรวมถึงหน้าที่การงานก็มีแต่การแข่งขันรวมกระทั่งถึง บรรดาสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสื่อในเรื่องของความบันเทิงทั้งหลายทั้งปวง เป็นการปลูกฝังให้เรานั้นไม่ยินดีกับความสุขไม่ยินดีกับความเจริญของคนอื่น เป็นลักษณะแห่งการอิจฉาริษยาบางครั้งบางคราก็เกิดแห่งการที่จะจ้องทำร้ายกันหากใครได้ดีกว่าเราก็จะถือว่าความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นในจิตใจเรานี่เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทั้งหลายเขาก็เป็นกันอยู่การแข่งขันทุกชนิดเป็นการแข่งแย่งชิงดีกันเป็นการที่จะเอาตัวเองให้สูงส่งเป็นการที่จะ ประกาศตัวประกาศตนว่าเป็นผู้เหนือกับบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่บนโลกแท้ที่จริงแล้วก็คือการปลูกฝังให้เกิดเป็นอกุศลจิตเป็นจิตใจที่มีแต่ความเร่าร้อนเป็นจิตใจที่มีแต่ความ เอาตัวเอาตนยึดมั่นถือตาถือตนเป็นที่ตั้งเป็นเรื่องใหญ่ใครจะได้ใครจะดีใครจะเก่งกว่าเราก็จะทุกข์เราจะทรมานไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นสังคมในหมู่บ้านใดๆก็ตามเราจึงปลูกปลูกฝังมาดังนั้นความเป็นพรหมของบรรดามนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้จึงไม่มี จึงไม่เกิดขึ้นเราไม่เคยได้มีอุปนิสัยแห่งการที่จะยินดีกับคนต่างๆไม่ว่าจะคนที่รู้จักหรือคนที่ไม่รู้จักเราจะรู้สึกว่าใครก็ตามที่ได้ดีได้ดีได้ดีขึ้นมาก็อาจจะมีจิตใจที่กำลังลังเลสงสัยมีความรู้สึกว่าเป็นเพราะอะไรต้องทำไม่ดีต้องทำในสิ่งที่ผิดปกติมาถึงได้เจริญรุ่งเรืองสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับบรรดามนุษย์ที่กำลังถูกกิเลสครอบงำเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายทั้งตนเองและในสังคมบัดนี้เราเป็นนักปฏิบัติ เราเป็นผู้ที่กำลังชำระกิเลสเราเป็นผู้ที่จะพัฒนาจิตใจของตนเองการเป็นผู้มีจิตใจอันประเสริฐนั้นก็มีแต่คนชั้นสูงถ้าเป็นพวกสรรพสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดก็จะมีแต่เทพมีแต่เทวดามีแต่พรหมที่มีแต่ความผาสุกมีแต่ความยินดีของความสำเร็จของคนอื่นพระโพธิสัตว์เจ้าอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงแม้แต่พระพุทธเจ้า ก็จะเห็นว่าบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั้นควรจะได้ดีและยินดีกับการที่จะได้ดีดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่ เราทั้งหลายไม่เคยมีโอกาสที่จะได้พัฒนาไม่มีโอกาสที่จะได้บำเพ็ญเพียรไม่มีโอกาสที่จะได้ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในเรื่องของจิตใจที่มีความมาตรฐานจิตใจที่สูงส่งดังนั้นความเป็นพรหมจึงไม่เกิดขึ้นกับบรรดามนุษย์ทั้งหลายบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้ที่พยายามที่จะกำจัดอาสวะกิเลสเป็นไปเพื่อที่จะให้เรานั้นมีความบริสุทธิ์มีพลังจิตมีความผ่องใสมีความเป็นกุศลมีพลังงานที่จะพัฒนาไปสู่การกำจัดตัวกำจัดตนกำจัดสักกายทิฏฐิอัตตามานะทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปดังนั้นสิ่งที่บรรดาผู้ที่ปรารถนาที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อการเข้าถึงธรรม ก็จะต้องใช้เป็นผู้ที่มีสติอยู่ในเรื่องของการเป็นพรหมพรหมนั้นอัปปมัญญานั้นเขาให้เราพิจารณาเรื่องของความเมตตาเรื่องของความกรุณาและเรื่องของการยินดีมุทิตาจิตเราก็จะต้องเป็นผู้ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้หาความเข้าใจมุทิตาจิตคืออะไรมุทิตาจิตทำอย่างไรมุทิตาจิตนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแท้ที่จริงแล้วการที่จิตใจที่คิดในทางที่ดีคิดในสิ่งที่เป็นกุศลคิดในสิ่งที่ส่งเสริมให้คนได้มีความสุขความเจริญเท่ากับกำลังสร้างพลังจิตพลังอันเป็นกุศลให้กับจิตใจของตนเองดังนั้นก็จึงเป็นผู้ที่ จึงเป็นสิ่งที่บรรดาผู้มีบุญญาธิการแม้แต่พวกพรหมทั้งหลายทั้งปวงเขาก็จะบำเพ็ญเพียรกันด้วยการระลึกด้วยการเจริญสติด้วยการเจริญกรรมฐานด้วยการเพ่งพินิจพิจารณาในเรื่องของจะทำอย่างไรดีที่จะให้เกิดเป็นกุศลให้เกิดเป็นความผาสุกบุญกุศลใดๆที่ได้ทำเกิดขึ้นมานั้นถ้าจะมีอานิสงส์และมีความหมายและมีความสำคัญก็ต้องเป็นความรู้สึกเป็นความปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายดังนั้นมุทิตาจิตนั้นก็จึงเป็นการที่เราก็ได้ เสริมกระแสจิตไปยังบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีความสุขมีความสบายมีความ เจริญนั้นเป็นสิ่งที่เขาปรารถนากันหากว่าเรานั้นเป็นผู้ยินดีในความสุขในความสำเร็จมีความพอใจมีความสุขใจที่คนอื่นนั้นมีความ เจริญมีความดีมีทรัพย์มีสินมีบริวารมีความสุขมีเกียรติยศชื่อเสียงมีข้าวของมีสิ่งดีงามที่เป็นเรื่องของ ความปรารถนาของบรรดาสรรพสัตว์หากเราเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงส่งเราก็จะกลายเป็นผู้พยายามปลูกฝังให้เกิดความรู้สึกยินดีกับความสุขกับความสำเร็จกับความเจริญของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นของที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ของที่จับต้องได้ก็อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของรวมกระทั่งถึงตัวบุคคลทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้ที่มี แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่เจริญสิ่งที่ทำให้เกิดความผาสุกและรวมกระทั่งถึงบรรดาสิ่งของที่จับต้องไม่ได้เกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมีที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายปรารถนาก็แม้กระทั่งปัญญาก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายที่เจริญที่ปรารถนาก็จะเป็นผู้ไขว่คว้าหามาหากใครก็ตามที่มีความสำเร็จมีความ มีความเจริญและมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเราก็ควรจะมีความยินดีเราก็ควรจะเป็นผู้มีความสุขใจสบายใจเห็นคนอื่นได้ดีเห็นคนอื่นมีความสุขเห็นคนเจริญเราจะต้องเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้จิตใจเกิดจากความรู้สึกภายในจิตใจจริงจริงจังจังไม่ใช่เกิดแก่ความรู้สึกที่เรียกว่าใบหน้าบ่งบอกถึงความยินดีจิตใจกำลังเศร้าหมองจิตใจกำลังขุ่นมัวนั่นก็แสดงว่าเราไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจควรจะยินดีกับใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดๆก็ตามที่เขาได้ดีพ้นจากทุกข์ยากลำบากทรมานเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะร่วมอนุโมทนาร่วมยินดีไปกับเขาด้วยความจริงใจก็เป็นการพัฒนาจิตใจเราจะต้องให้เป็นผู้ที่ระมัดระวังไว้เพราะมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเห็นใครได้ดีจะเกิดความอิจฉาริษยา ความริษยานั้นจะเป็นบ่อเกิดแห่งอกุศลเป็นผู้ที่เร่าร้อนบางคนนั้นได้ดีได้พบความสุขความเจริญได้เงินได้ทองได้เกียรติยศชื่อเสียงเราที่ไม่ได้เรากลับนอนไม่หลับเรากลับกลายเป็นทุรนทุรายกลับกลายเป็นคนน้อยเนื้อต่ำใจคิดตำหนิติเตียนตนเองหาความผิดใส่ตัวเองเป็นผู้ที่มีแต่ความ ไม่พอใจในสิ่งที่คนอื่นได้ดีนั่นความริษยาเกิดขึ้นบางครั้งบางคราก็ถึงขนาดหาทางที่จะจ้องจับผิดหาทางที่จะทำร้ายให้เขานั้นสูญเสียไปจากสิ่งเขาได้ประสบแต่สิ่งคุณงามความดีนี่ก็คือความริษยาที่เกิดขึ้นในตัวมนุษย์ผู้มีอกุศลจิตผู้มีกิเลสที่ถูกบรรดาปีศาจมารครอบงำบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงถ้ามีจิตใจอ่อนแอไม่เคยมีความผาสุกไม่เคยมีความเมตตาจะไม่สามารถที่จะยับยั้งความริษยานี้ได้ไม่ว่าจะมากจะน้อยจะเกิดขึ้นเพราะเรานั้นไม่อยากเห็นใครได้ดีเราอยากจะได้ดีเราอยากจะเป็นผู้เจริญยิ่งใหญ่นั่นก็คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังไม่ว่าเขาจะได้ทรัพย์สินเงินทองบริวารมากมายความสุขของคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะคิดว่าเป็น สิ่งที่เราก็ปรารถนาอยากจะให้เขามีความสุขตลอดไปตลอดกาลและได้รับความสุขในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดนี่ก็จะทำให้ความริษยานั้นก็จะลดน้อยถอยลงหากไม่ได้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรไม่ได้เป็นผู้เพ่งพิจารณาเราก็จะกลายเป็นผู้ที่เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความรู้สึกไม่สบายใจรวมกระทั่งถึงเกิดความรู้สึกหงุดหงิดโกรธแค้นไม่ว่าจะใครก็ตามถ้าใครได้ดีถ้าเราไม่ได้เราก็จะถือว่าไม่มีความยุติธรรมไม่มีความ เห็นอกเห็นใจเราทั้งทั้งที่หลายสิ่งหลายอย่างนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องตามวาระหากเป็นผู้มีปัญญาก็จะพิจารณาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าอ เพราะว่าบุญกุศลที่ได้ทำไว้และอกุศลที่ได้ทำไว้หลายคนนั้นจะพบแต่บุญจะพบแต่ความสำเร็จก็เพราะเขาได้ทำมาในอดีตเขาก็จึงได้รับผลอันดีงามดังนั้นก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีสิ่งที่น่าชื่นชม ไม่เคยได้เป็นผู้ที่สะสมอะไรมาดังนั้นสิ่งที่จะได้ก็จะต้องได้ ล่าช้าได้น้อยหรือไม่ได้เลยเราก็มีหน้าที่จะต้องพัฒนาปัจจุบันนี้ให้เป็นการสะสมไปเพื่อเป็นเหตุเป็นผลในอนาคตดังนั้นใครได้ดีเราไม่ได้ดีก็อย่าไปอิจฉาริษยาพยายามบอกตัวบอกไปชาติหน้าเราจะได้สบายนั่นก็คืออย่าให้ความริษยาเกิดขึ้นเพราะมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างความริษยานี้เป็นอกุศลเป็นผู้ที่สามารถสร้างเวรสร้างกรรมได้ทั้งทางกายวาจาและใจเขาได้ดีก็ใช้วาจาที่ตำหนิติเตียนกันแนะกันแหนรวมทั้งถึงดินทาว่าร้ายเป็นผู้ที่หาจำผิดทำแสดงอาการไม่พอใจตึงตังคนอื่นได้ดีเราไม่ได้ เกี่ยวข้องอะไรแต่เรารู้สึกไม่พอใจร้อนไปทั้งตัวทรมานไปทั้ง <coughs> ร่างกายและจิตใจนี่ก็คือความวิทยาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมในปัจจุบันนี้เห็นใครได้ดีแล้วเราจะรู้สึกทุกข์ทรมานเพราะเราถูกปลูกฝังมาจนคิดว่าเป็นเรื่องปกติว่าไม่ควรจะมีใครได้ดีกว่าเราไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดคนไกลตัวทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่เหนือกว่าเรานั่นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องกำจัดทิ้งออกไปเราควรจะต้องเป็นผู้มีการพิจารณาในเรื่องของมุทิตาจิตทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบานให้เจริญรุ่งเรืองให้เป็นผู้มีจิตใจสูงถึงเขาจะได้ดีกว่าเราอยู่ในฐานะใดๆก็ตามเราจะต่ำต้อยกว่าเขาอย่างไรก็ตามแต่จิตใจเราก็สูงส่งได้ด้วยความยินดีกับความสำเร็จกับความสุขของคนอื่นกับความเจริญของคนอื่นไม่จำเป็นที่เราจะต้องได้ดีเท่ากับเขาหรือมากกว่าเขาเราจะเป็นอะไรก็อยู่ที่จิตใจเราถ้าจิตใจเราสูงส่งเราจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามสิ่งต่างๆเป็นของนอกกายก็จะไม่มีอิทธิพลทำให้เราจะต้องเกิดความทุกข์ยากลำบากรวมกระทั่งถึงเกิดเป็นเวรเป็นกรรมการเห็นความเจริญของคนอื่นนั้นเราควรจะมีจิตใจที่เรียกว่า <coughs> ช่วยเหลือดูแลและก็ส่งเสริมสนับสนุนหากเขากำลังเจริญได้ดีมีโอกาสจะได้ดีเราจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจสูงส่งช่วยเหลือชี้ทางประคับประคองให้เขาประสบผลสำเร็จนั่นคือการเจริญกรรมฐานนี่คือการเจริญจิตใจที่เรียกว่าเป็นพรหมพรหมนั้นจะเห็นความสุขของคนอื่นจะช่วยเหลือจะเป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้ประคับประคองเป็นผู้ทำให้เขาประสบผลสำเร็จแม้บางครั้งบางครา อาจจะเป็นเพียงอุปสรรคเล็กน้อยที่เรามีโอกาสที่จะปัดเป่ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือมีโอกาสที่จะผลักดันมีโอกาสที่จะแก้ไขให้เขาเพื่อที่จะให้เขาได้ประสบผลสำเร็จหากเราเป็นผู้นิ่งเฉยดูดายก็แสดงว่าเราไม่มีจิตใจเป็นมุทิตาไม่ได้เป็นพรหมไม่มีความปรารถนาอยากให้คนอื่นได้ดีทั้งๆที่เรายื่นมือช่วยเหลือแนะนำได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ควรจะต้องเกิดขึ้น ในจิตใจของคนปรารถนาจะเข้าถึงพระนิพพานเราจะต้องเห็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นบุคคลที่เราจะต้องทำให้เขาเกิดความผาสุกเกิดความเจริญเกิดความสำเร็จและเกิดในสิ่งที่ดีงามนั้นความสงบในจิตใจเราความไม่พอใจทั้งหลายอย่าให้เกิดขึ้นไม่ว่าใครจะได้ดีใครจะได้ประสบแต่สิ่งที่ <coughs> เราปรารถนาและเราไม่ได้เราก็อย่าทำให้จิตใจเราขุ่นมัวเศร้าหมองอย่าได้แสดงอาการไม่พอใจอย่าได้เป็นผู้ทำให้เกิดไฟที่เผาอยู่ในใจเรามันจะกลายเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคผู้ใดก็ตามได้ทำความสุขได้ในใจด้วยความเห็นความสุขของคนอื่นความเจริญของคนอื่นนั้นถือเป็นบุคคลอันยิ่งใหญ่บุคคลอันประเสริฐเหมือนดังพ่อแม่นั้นเห็นความเจริญของลูกเต้าเห็นความสำเร็จเห็นความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นความมีเกียรติยศชื่อเสียงพ่อแม่ก็จะยินดีพ่อแม่ก็ชอบชอบใจมีความสุขใจแม้ตัวพ่อแม่เองนั้นไม่ได้มีเกียรติยศไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีความสำเร็จไม่ได้มี เงินทองไม่ได้มีอะไรที่เรียกว่าเทียบเท่ากับลูกได้แต่พ่อแม่ก็ยังรู้สึกยินดีมีความสุขเราจะต้องเป็นผู้พัฒนาจิตใจของเราให้เปรียบเหมือนดังพ่อแม่ที่มีความปรารถนาดีต่อลูกการที่เราได้เปลี่ยนแปลงจิตใจอย่างนี้แท้ที่จริงแล้วก็คือการที่เรานั้นกำลังพัฒนากำจัดกิเลสแห่งตัวอิจฉาริษยาอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิสักยะทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปเรานั้นอย่าได้เป็นคนโอ้อวดในขณะที่เขากำลังได้ดีเราจะเป็นผู้รู้สึกเสียหน้าเสีย ศักดิ์ศรีจะต้องอวดว่าเราก็มีสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีเราก็เป็นผู้ได้ประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้แท้ที่จริงแล้วไม่ควรจะมีอุปนิสัยแห่งการที่จะแข่งดีแข่งเด่นหรือเป็นคนที่โอ้อวดเพื่อจะให้กลบเกลื่อนความรู้สึกของตนเองเรานั้นควรที่จะยอมรับใครได้ดีก็เป็นเรื่องที่เราควรจะสรรเสริญไม่ใช่จะเอามาแข่งดีและมาอิจฉาริษยาทำให้คนอื่นเขาด้อยค่าทำให้คนอื่นเขารู้สึกแห่งความขุ่นข้องหมองใจควรจะยินดีกับเขานั่นคือความเจริญนั่นคือความ ประเสริฐของบุคคลที่ได้พัฒนาจิตใจแล้วเราจะต้องเป็นผู้กำจัดความเสื่อมเสียในจิตใจของเราออกให้หมดให้สิ้นต้องจริงใจต้องมีความยินดีต้องมีความรู้สึกภูมิใจสุขใจไปกับคนที่ได้ประสบความสุขความสำเร็จความดีใจนี้เองเราจะทำให้ เป็นบุคคลที่มีความผาสุกมีความเจริญเป็นคนที่มี พลังแห่ง กุศลเกิดขึ้นผู้คนทั้งหลายก็จะเกิดความเมตตาผู้คนทั้งหลายก็จะเกิดความรักใคร่ผู้คนทั้งหลายก็จะเกิดความรู้สึกสนิทสนมยินดีและอยากจะผูกพันเพราะเราไม่อิจฉาเราไม่ริษยาเราไม่รู้สึกที่อยากจะแข่งดีแข่งเด่นเราเป็นผู้ที่เห็นความสุขของคนอื่นความเจริญของคนอื่นแล้วเราเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจเราเป็นผู้ยินดี ที่จะส่งเสริมให้เขาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเหมือนกับบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเห็นบุคคลทั้งหลายทั้งปวงที่ตกต่ำมาก็อยากจะช่วยเหลือให้เป็นบุคคลที่ประเสริฐ ให้ได้บวชให้ได้เรียนให้ได้พัฒนาให้ได้กรรมฐานให้ได้เปลี่ยนอุปนิสัยจากการเป็นโจรนั้นก็จะได้เปลี่ยนเป็นอริยะบุคคลเหมือนที่พระพุทธเจ้านั้นก็พยายามที่จะทำให้องคุลิมานนี้จากเป็นบุคคลที่ต่ำต้อยเป็นบุคคลที่เสียหายเป็นบุคคลที่ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นตื่นขึ้นมาได้เลยมีแต่คนรังเกียจเดียดฉันมีแต่คน โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทแต่พระพุทธองค์ก็ถือว่าเมื่อเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมก็จึงเป็นผู้ยินดีเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนเป็นผู้เป่าประกาศไปยังบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงว่าบัดนี้องคุลิมานได้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจแล้วถึงอดีตจะเป็นอย่างไรก็ตามมีแต่คนเกลียดเป็นคนที่น่ากลัวเป็นคนที่อันตรายบัดนี้เขาได้เป็นบุคคลที่ เป็นอิสระจากกิเลสแล้วไม่โกรธใครแล้วจึงได้ชื่อว่าอาหิงสาอาหิงสักกะเป็นผู้ไม่เบียดเบียนเป็นผู้ไม่ทำร้ายทำลายใครนั่นคือความเจริญความยินดีที่พระพุทธเจ้ายินดีกับคนที่เคยตกต่ำมาคนที่บรรดาสังคมรังเกียจเดียดฉันหวาดกลัวก็กลายเป็นพยายามส่งเสริมให้กลายเป็นอริยหันต์เป็นอริยบุคคลพยายามที่จะช่วยเหลือประคับประคองประกันทั้งหลายทั้งปวงนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความมุทิตาจิตต่อบรรดามนุษย์ทั้งหลายทุกตัวตนและบุญผลบุญแห่งการที่เราทั้งหลายได้มีจิตใจอันผ่องใสมีความสุขไปกับความ สำเร็จของคนอื่นนั่นก็เป็นอานิสงส์ที่จะติดตามมาไม่ต่างอะไรกับอานิสงส์ของบรรดาความเมตตาความกรุณาก็จะเป็นผู้ได้รับอานิสงส์คือจะเป็นคนที่เวลานอนก็นอนหลับสบายเวลาตื่นก็ตื่นสบายตื่นแบบมีความสุขไม่ฝันในเรื่องร้ายไม่เป็นผู้มี อนิมิตเป็นนิมิตที่มีแต่ความเสียหายอกุศลใดๆจะไม่เกิดขึ้นจะเป็นคนที่รักใคร่ของบรรดาเพื่อนมนุษย์และเป็นที่รักใคร่ของอมนุษย์และบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็จะพากันที่จะส่งเสริมสนับสนุนจะช่วยเหลือจะเป็นผู้ที่รักใคร่เราจะเป็นผู้ได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองในทุกสถานที่ในทุกสถานการณ์ด้วยจิตใจอันสูงส่งรวมกระทั่งถึงเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะพ้นจากภัยพิบัติที่เราไม่รู้ตัวเช่นปัญหาเรื่องของศัตราวุธเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของไฟเรื่องของยาพิษเรื่องของสัตว์ร้ายทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่สามารถก้ำกายคนดีได้คนที่มีจิตใจอันผ่องใสเบิกบานพลังแห่งคุณงามความดีจะเป็นผู้ขับไล่เป็นผู้ ปัดเป่าบรรดา สิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงให้ห่างไปให้ยุติให้หมดให้หมดอำนาจลงนี่คือคืออานิสงส์เป็นผู้ที่มีความสงบในจิตใจเราเป็นผู้มีสมาธิตั้งมั่นหากจะต้องการความสงบเราจะได้ความสงบอย่างลึกซึ้งแตกต่างจากบุคคลที่มีแต่ความเล่าร้อนในจิตใจอิจฉาริษยาเมื่อจะทำการบำเพ็ญเพียรก็จะเกิดความเร่าร้อนเผาในอกเผาในใจไม่มีความสุขไม่มีความสบายมีแต่ความวิตกกังวลมีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจมีแต่ความทุรนทุรายสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับคนที่มีมุทิตาจิตมุทิตาจิตนั้นถือว่าไม่ต้องลงทุนอะไรใครได้ดีพลอยยินดีไปกับเขาคอยแสดงความจริงใจจริงจังด้วยความรู้สึกที่ชื่นชมยินดีและก็ปรารถนาให้เขานั้นจะได้ดีไปตลอดได้ดียิ่งสูงยิ่งขึ้นไปสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือเป็นบุคคลที่จะทำให้จิตตัวเองใสสะอาดจะเมื่อทำความสงบจะตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรก็จะตั้งมั่นได้รวดเร็วและยาวนานนี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้นั้นจะมีบรรดาร่างกายและผิวพรรณนั้นจะผ่องใสจะเป็นผู้ที่มีจิตใจเบิกบานเป็นผู้ที่มีลักษณะของความมีเมตตาที่ป่งพองออกมาเป็นผู้ที่ไม่มีความเศร้าหมองผิวพรรณและหน้าตาต่างๆนั้นจะเป็นมิตรเป็น <coughs> ผู้ที่น่าเคารพน่าศรัทธาสิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นเวลาใกล้ตายก็จะไม่มีอกุศลจิตเข้ามาแทรกแซงจะกลายเป็นคนที่อยู่กับความสงบอยู่กับความยินดีเทพเทวดาทั้งหลายก็จะพากันสร้างนิมิตให้เกิดความผาสุกให้เกิดความสบายใจให้เกิดความอิ่มใจในที่สุดก่อนตายก็มีแต่ความสุขตายไปแล้วจะได้ไปอยู่ในสวงสวรรค์จะได้เป็นพรหมจะได้เป็นผู้เสวยสุขนี่คือสิ่งที่ตามมาดังนั้นเราก็ควรจะต้องเป็นผู้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจพยายามที่จะพิจารณาเรื่องของมุทิตาจิตให้เกิดขึ้นในจิตใจเราจะต้องแผ่ให้กับคนที่เราเกี่ยวข้องที่สุดก็คือเป็นคนที่เรารักมากหรือก็แม้กระทั่งตัวเราในที่สุดก็พัฒนาไปจากคนที่ เรา <coughs> มีความรักมีความเคารพมีความศรัทธาให้เขาได้ดีให้เขามีความสุขกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกันยินดีมีความรักใคร่มีความชอบพอกันให้เขามีความสุขต่อไปก็เป็นบุคคลที่ไม่ทั้ง ไม่ได้มีความทั้งรักและไม่มีความทั้งเกลียดทั้งชังก็ขอให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่รู้จักไม่รู้จักที่ไม่มีผลต่อชีวิตให้เขาทั้งหลายได้มีความผาสุกได้มีความเจริญได้พ้นจากทุกข์ได้ลบในสิ่งที่เขาปรารถนาขอให้เพื่อนฝูงทั้งหลายทั้งปวงได้มีความผาสุกมีความสำเร็จในสิ่งที่ดีงามและเป็นผู้ที่อย่าได้ตกอย่าได้ต่ำให้สุขทั้งปวงนั้นจงอยู่กับเขารวมกระทั่งถึงก็แผ่ให้กับบรรดาบุคคลทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่รู้จักและมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์อีกกระทั่งถึงถ้าเราเป็นผู้มีจิตใจอันยิ่งใหญ่จิตใจที่สูงส่งแม้แต่คนที่ทำให้เราโกรธทำให้เราแค้นแม้แต่คนที่ทำให้เราเกลียดชังเสียหายหากเราเป็นผู้มีจิตใจสูงส่งก็จะต้องเป็นผู้ส่งความปรารถนาดีนี้ไปยังบรรดาบุคคลที่เคยเป็นเวรเป็นกรรมกันขอให้เขามีความสุขขอให้โชคดีอย่าได้มาเบียดเบียนอย่าได้ทุกข์ทรมานอย่าได้ถูกอำนาจกิเลสครอบงำอย่าได้สูญเสียจากความผาสุกความเจริญกับความสำเร็จใดๆขอให้เขามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนี่ก็เป็นสิ่งที่เรายกจิตใจของเรานั้นสูงส่งเกินกว่าความเป็นมนุษย์เราเป็นพรหมเราเป็นเหมือนโพธิสัตว์เราเป็นเหมือนอริยบุคคลที่เห็นบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นบุคคลที่มีปัญหาเพราะถูกอวิชชาถูกกิเลสครอบงำจึงกล้าทำผิดจึงกล้าทำบาปจึงกล้าทำในสิ่งที่เสียหายหากเขารู้ความจริงเขามีปัญญาเขามีบุญบารมีเขาจะไม่กล้าทำผิดทำบาปจะไม่กล้าเบียดเบียนจะไม่กล้ารังแกใครจะไม่อิจฉาริษยาใครดังนั้นหากเราเป็นผู้พัฒนาแล้วเราก็ต้องมองคนที่ทำผิดทำบาปว่าเขาเป็นบุคคลที่น่าสงสารเป็นบุคคลที่ยังต้องพัฒนายังไม่ชนะกิเลสยังอยู่ใต้อำนาจของความโกรธความโลภความหลงทั้งหลายทั้งปวงเราจะต้องกำหนดแผ่ไปในตลอดเวลาทุก โอกาสเพื่อจะทำให้จิตใจของเรานั้นเบิกบานจิตใจของเรานั้นจะผ่องใสจิตใจของเรานั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับความบริสุทธิ์เราก็จะได้เปลี่ยนสถานะได้หากจิตใจเรายังไม่สามารถยกจิตยกใจให้เป็นผู้ให้ได้ไม่สามารถทำให้จิตใจผ่องใสได้เราจะไม่มีวันเข้าถึงธรรมอันสูงสุดเพราะธรรมอันสูงสุดคือธรรมที่เรานั้นจะต้องสร้างบารมีอันเต็มเปี่ยมความเมตตาบารมีนั้นเป็นสิ่งสำคัญผู้ใดก็ตามไม่มีจิตใจเมตตาเมตตาก็ไม่ได้เมตตาอย่างเดียวเมตตากรุณามุทิตาเป็นผู้ที่มีความยินดีกับความสุขของคนอื่นเขาก็เป็นผู้ที่สามารถอธิษฐานได้ขอให้ความสุขที่เขามีอยู่นั้นจงดำรงอยู่ต่อไปให้มากยิ่งขึ้นอย่าได้สูญหายอย่าได้มีอะไรมาเบียดเบียนให้แผ่ขยายจิตใจของเราออกไปอย่างกว้างขวางออกไปในทุกทิศทุกทางนั่นก็จะทำให้ตัวเรานั้นเป็นผู้มีความยิ่งใหญ่ในจิตใจและคลื่นแห่งความปรารถนาดีของเรานั้นก็จะทำให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้รับบุญรับกุศลบางคนที่อธิษฐานอะไรไปเกิดจากความดีของตนเองที่เคยรักษาศีลที่เคยบำเพ็ญเพียรได้ทำสมาธิเป็นผู้มีบุญญาธิการ ที่สะสมไว้ในอดีตแรงอธิษฐานก็จะเป็นแรงอันเป็นกุศลแรงอันยิ่งใหญ่เป็นแรงพลังจิตที่ทำให้คนเขาได้มีความผาสุกมีความเจริญทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายสามารถที่จะทำได้โดยไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องใช้สถานที่และไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองเราจะต้องเป็นผู้ฝึกฝนตนเองให้เกิดเป็นพลังแห่ง <coughs> จิตใจเรียกว่าเป็นพลังแห่งกรรมฐานออกมาในลักษณะของการเป็นพรหมมีเมตตามีกรุณามีมุทิตาจิตแผ่ไปทุกวี่ทุกวันทุกโอกาสทุกการเวลาทุกสถานที่ประสบพบอะไรเจออะไรใครได้ดีก็พยายามที่จะพยายามที่จะส่งกระแสจิตหอให้เขาได้มีความสุขอย่าได้สูญเสียอย่าได้พลัดพรากจากของที่รักของที่เจริญใจทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะทำให้เป็นพลังแห่งฌานพลังแห่งความสงบสามารถที่จะต่อยอดไปสู่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็จะทำให้เข้าถึงธรรมได้นี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้ความ รู้ใดๆมากมายขอให้ใช้จิตใจเหมือนกับบรรดา ผู้ที่เป็นพรหมทั้งหลายทั้งปวงก็เคยเป็นมนุษย์อย่างเราแต่เมื่อตายไปแล้วกลับไปเป็นพรหมเพราะว่าขณะที่มีชีวิตอยู่นั้นมีจิตใจที่สูงส่งมีความเป็นพรหมมีความประเสริฐมีความ ปรารถนาดีเป็นผู้ไม่สร้างเวรสร้างกรรมเป็นบุคคลที่ควรกราบไหว้เป็นบุคคลที่จะได้พัฒนาเหมือนที่พระพุทธเจ้าก็ทำมาทุกภพทุกชาติและบรรดาพรหมทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายเขาก็มีมุทิตาจิตเห็นคนได้ดีอยากให้คนได้ดีอยากให้ได้ดีตลอดไปและ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปหากเราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็เท่ากับว่าเรากำลังบำเพ็ญเพียรให้ตัวเองพัฒนาและในที่สุดเราก็จะได้เข้าถึงการพ้นทุกข์บัดนี้อานิสงส์ผลบุญที่เราทั้งหลายได้ทำไปก็ถือเป็นความยิ่งใหญ่เราได้แผ่กุศลเราได้กรวดน้ำเราได้ช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายทั้งปวงทั้งวิญญาณก็ถือเป็นการ กระทำที่ประเสริฐสูงสุดก็ควรจะเป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นทุกสถานที่ทุกสถานการณ์ก็จะทำให้เรานั้นพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุปเดชอปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสผู้ดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภ เงินทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องกลับไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิ
สาธุ
ด